10มาช่อง3มาไปต่อครับได้วาย เอาแล้วครับโอ้โหกำไรแล้ว โอ้โหกำไรแล้ว กำไรแล้ว กราบสวัสดีวัยรุ่นสมาชิกทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกมม้าคิวเลนนะวันนี้มาแนะนำนะฮะ เกมม้าในตำนาน บอกเลยวันนี้การันตีเหมือนเดิมฮะภายใน50เกมหรือ100เกม ฟรีเกมมาแน่นอนนะให้สังเกตง่ายๆว่า bit นี้เข้าไม่เข้านะฮะ bit ไปประมาณสัก10เกมนะ ถ้ามันไม่เข้าให้เปลี่ยน bit ทันทีนะครับเมื่อกี้เข้าไปแล้วนะฮะ วันนี้ทุนวันนี้ทุน500บาท bit 10บาทนะครับโอ้ยเดี๋ยวกว่าจะมายัดเค โอ้ bit นี้แสดงว่ามาไม่ได้ครับนะ เฮ้ยต่อเนื่องได้อยู่ครับ โอ้โหอย่าใจอย่าถอดครับใจอย่าถอดได้เอเต็มแผงครับโอ้200ฝ่า โอ้ได้คิวอีกเอาเข้าไปครับ โอ้ไหลดิคิว โอ้โหคิวไม่มาครับโอ้โหซับไป300กว่าครับดอกนี้ไม่เข้าฟรีเกมนะปิดธรรมดานะครับ สวยงามก็เจมาเจ แล้วมาลุ้นกันนะถ้าเข้าฟรีเกมนี่คือได้กำไรแบบเน้นๆเลยนะฮะ เกมที่ไม่ซื้อ ที่เราไม่ซื้อนะครับ รับประกันเลยถ้ามันเข้าฟรีเกมนี้ได้กำไรแน่นอน นะฮะ โอ้โหแม่นยังกระจับวาง ตัวเข้าไปครับ วิ่มาเดี๋ยว20เกมสุดท้ายฮะ ยังไม่มีวี่แววของ scatter ให้เห็นเลยนะครับ แต่ยังได้กำไรอยู่ครับผม เจโอ้โห กูชอบจริงๆครับเกมนี้คิวต่อด้วย ตวบเข้าไปครับเต็มแผง อุ้ยไหลดิ นั่นไงครับ นั่นเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยมาไหมมาไหมมาไหมไม่มาครับผมโอ้โหได้ big win ไป225บาท บิดธรรมดาถือว่าเฟี้ยวอยู่นะฮะ ได้เออยู่เอาปิ่นทองไปหยก โอ้สุดยอดครับผมวัยรุ่นยังได้อยู่10เอมาโอ้ย ไหลไปดิ ไหลต่อไป2เกมสุดท้ายครับ ไปเราไปกันอีก50เกมไหมวัยรุ่น ผู้บิดแรกมาชื่นใจฮะ หวังว่าวันนี้จะมีทีเด็ดนะฮะม้าจะดีดหรือเปล่านะครับ ดีดไม่ดีดไม่รู้ตอนนี้ได้กำไรอยู่ครับ สวย วันนี้ลายถือว่าสวยนะบิด10บาทลายสวยนะครับ เอาเทคนิคนี้ไปสวดกันได้นะฮะสวด <laughs> นึกอะไรก็ได้ก็พูดนะกูเนาะ29เกมสุดท้ายจ้า สวย10 10มาโอ้โหวายคู่ด้วย วายคู่ด้วยแถม10อีกต่างหากเอ้าไหล ไหลไปอีกแล้ว scatter ขอ J มาก่อนช่องแรกครับ J โอ้โหได้ A แทนครับ เสียดายเสียดาย A มาวะ A มา โอ้ยบล็อกช่อย บล็อกช่อยมาไหมบล็อกช่อย อุ้ยเดี๋ยวดูได้อยู่นะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับลายอ่ะ เฮ้ยแต่หายครับอย่าหายครับ อย่าหายครับเจมา จะเล่นให้ได้ scatter เลยฮะ จะเล่นให้ได้ scatter เลยครับมั่นใจเลยฮะว่ามันต้องมาแน่ๆฮะ อู้เอเค จะการันตีภายใน100เกมก็ไม่ได้ครับ ดอกนี้เป็นไง A มาไหม J มา ไปกันอีก50เกมครับ สวย K โอ้ยวายขึ้นวายขึ้น วายขึ้นครับโอ้ไม่มีตัวคูณ เจ็บช้ำน้ำใจจริงๆครับ อ้าวเฮ้ย อย่างเงียบครับอย่างเงียบครับใจคอไม่ดี ผมบิด150เกมแล้วนะฮะ ฟรีเกมยังไม่โผล่ เจมาเจโถ่เอ้ย ได้อยู่นะจังหวะนี้ ได้ครับได้ คิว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 สวย อะไรเดีย หักไม่มา ได้นะได้นะ เฮ้ย ถ้าหมดอีก50เกมนี้ถ้ามาฟรีเกมไม่เข้าจริงๆนะ ผมคงต้องซื้อให้เป็นบุญหูบุญตาหน่อยแล้วครับ โอเค ได้10โอ้ได้เคแล้วไปเยี่ยงเข้าไปครับ เอมาด้วย อุ้ยไหลดิไหลดิ ไหลดิ scatter มา3แล้ว หวังว่าคงไม่ต้องซื้อนะครับ มาไหมมาไหมถูเกือบไปเลย13เกมสุดท้ายครับ ถังทอง ดูว่าเราเหลือเท่าไหร่แล้วเราซื้อได้เท่าไหร่นะฮะ มาดิ มาดิได้คิวต่อด้วย ได้คิวต่อด้วยเอาปิ่นทองมาไหมโอ้ยปิ่นหาปิ่นฮะโอ้โหลุ้น scatter อีกแล้วครับปิ่นมาก่อนเลยได้เจโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับผมแม่งเอ้ยกว่าจะมาครับผม อุ้ย มาดิตัวคูณเป็น2ครับผมแต่8นะ spin 8ครับ bid แรกให้มาก่อนนะ bid แรกให้คูณขยับก่อนนะ เอ้ย ทำกันได้ลงคอ สวยงามเจมา10มา อะโถเอ้ย ตอนนี้ขยับเป็นคูณ3ครับ นี่ครับ มาขอไหลๆก่อนนะไหลๆครับผม ตอนนี้คูณ5ครับเหลือ3 spin สุดท้าย เอาอะไรดีอ่ะโหเจช่องเดียวครับช่อง3ช่อง2ครับช่อง2ครับช่อง2ช่อง2เจมา เคไม่มาครับ3 spin สุดท้ายกับคูณ9 7K บล็อกชอย โอ้โห นั่นเป็นจังหวัดหนึ่ง น่านครับน่านครับอันนั้นน่านนะ อู้ได้เจขอ10มาเอมา10วัดโถเอ้ยเอ้า ได้มานิดหน่อยถือว่าโอเคครับถือว่าอันนี้คือการฟรีครั้งแรกครับ มา600เราซื้อได้เท่าไหร่ครับผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ6 บาทป่ะ450ไม่ใช่ฮะ นี่ครับ8 บาทครับ600นี่ครับแม่นด้วยครับเปี้ยงเข้าไปครับ level up เลยครับจ้า จ้าโอ้โหคูณคูณคูณ เปี้ยงเข้าไปครับ เท่าไหร่ครับ10คูณ2ครับ โอ้ดูซิว่าซื้อแล้วจะคุ้มไหมโอ้โห bid แรกมา 7K ยังเยอะครับ bid 2ด้วยเอาแล้วครับ10มา ผมว่าซื้อรอบนี้แม่ง คุ้มแน่นอนครับรับประกันเลยครับตอนนี้คูณ5แล้วฮะ โอ้โห ลายมาแม่งเหมือนจะสวยนะ ดูดิ ดูสิ6 spin ว่าไง ขอคูณย่อยๆก่อนนะสวย อะไรดีโอ้มองลายไม่ออกเลยครับได้เจอยู่ขอเอมา โอ้ยมึงไม่เหนื่อยมั่งหรือไงเนี่ย นั่นไง5 spin สุดท้ายโอ้โห10สวย เคไม่มา ซื้อไป600นะฮะ ไอ้ปิ่นทองครับ โอ้ลายจบเลย ลายมาแบบนี้จบเลยครับ 2 สปินสุดท้ายครับ ได้เคอยู่ฮะ นี่ลายมาอย่างงี้จบเลยครับ ดูดิมายากมากครับ ดูดิ ถ้ามาตัวหนึ่งอีกช่องไม่มานี่คือจบครับ โอ้โหยับ ยับยูยี่ครับ เคมาช่อง3เพื่อไปต่อฮะ นี่ครับผม 10มาช่อง3เพื่อไปต่อครับ ได้วายเอาแล้วครับโอ้โหกำไรแล้ว โอ้โหกำไรแล้ว กำไรแล้ว สุดยอดครับผมมาห้าต่อเป็นสุดท้ายคูณ23ครับ เรียบร้อยครับ ไม่เอาก็ได้ฮะ โอ้โห สุดยอดจริงครับ อ้าวฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ม้าดีดดีครับ วันนี้ม้าดีดดีนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะฮะ ลืม ใครอยากเล่นเกมอะไรนะคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ